น้องคะสวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นค่ะ ล่าสุดนะคะ บอสนกพร้อมพูดสิ่งนี้ ตามถึงบ้านกันครับแม่สำหรับคุยกับย่านูเนาะว่าบุคคลนี้ตามไปถึงบ้านกันครับ อยากเห็นหน้าอ้าวพี่น้องคะและเชื่อว่าตอนนี้นะคะเฟซปลอมเฟซอวตารของทางบอสนกที่แสดงตัวตนว่าเจ้าของเป็นเมียบอสนก เจ้าของคุยกับบอสนกอย่างนั้นอย่างนี้สร้างแอคอวตารขึ้นมาพูดคุยกันและกัน แล้วเกิดประเด็นให้คนมาด่าบอสนก ให้คนมาโจมตีว่าบอสนกว่าเนี่ยบอสนกไปยืมเงินจังสันจังสี่บอสนกบอกฮักจังสี่หลากหลายเพราะว่าช่วงเมื่อวานก่อนค่ะทางยานูค่ะได้มีการอัพรูปลงเป็นรูปที่ทาง เฟซคนนี้คุยกับไลน์กันและกัน อันนี้เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะเห็นกันสำหรับรูปนี้เนาะแล้วก็ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะบอสนุออกมาโพสต์เมื่อวันที่ผ่านมาสำหรับเหตุการณ์นี้บอกว่า อวตารนี้เคยโทรมาสาปแช่งบอสนกว่าให้เขา เสียหายตั้งไล่เป็นบอสนกขึ้นแล้วมาคุยกับเจ้าของว่าบอสนกคุยกับเพิ่นทุกคืน เพื่อสร้างข้อความเสียหายว่าบอสนกอยู่ๆวันดีคืนดีโทรมาขอโทษว่าตัวเองเข้าใจผิดคิดว่าบอสนกค้างค่าหวยแล้วก็กลับไปเป็นคนบ้าคุยกับตัวเองต่อโอ้โห มโนข้อความและรูปภาพขึ้นมาว่าบอสนกโชว์ อวัยวะเพศให้ตัวเองดูแล้วแคปหน้าจอส่งให้คนอื่นดูว่าคุยกับบอสนกทางไลน์ฟังเด้อบอสนกไม่เคยคุยไลน์กับใครเป็นการส่วนตัว นอกจากกลุ่มบ้านฮักแฟนคลับ 4-5 บ้านที่มีคนประมาณกลุ่มประมาณ 300 ถึง 400-500 คนนะคะโปรดหยุดพฤติกรรมแบบนี้ที่สร้างความเสียหายให้กับบอสนกไม่มีประโยชน์โอเคเนาะฝากทุกคนไปกดรายงานเฟซอีอันนี้หน่อยครับขอบคุณครับนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ไปจ้ะเพราะว่า คอมเมนต์เหมือนกับว่าเป็นประสาทบ่ย่ายขอให้ไลน์คอมเมนต์แห้งกับย่ายทันนี่อย่ามาคอมเมนต์มากมายซะเหลือเกินจนล่าสุดบาสขนาดเราไม่ใช่บอสเราเป็น FC แบบว่าทำไมทำขนาดนี้ทำไมคุณถึงแบบว่า ลุกล่ามปามเขาแบบ สร้างตัวตนเขาขึ้นมาคนหนึ่งอะเพื่อคุยกับเธอน่ะมันไม่ใช่นะคะสงสัยพี่น้องขาป่วยหรือจังใดกะบอกเพิ่นนะคะคุณจะไปหาหมอพาไปหาหมอสำหรับยายทันนี่เงืดอีหยังบอดนกทายว่าโซ่ไหนเพิ่นเบิงมันเป็นสถิใดย่ายให้เจ้าคืดไม่ซะเด้อยาสิเป็นคนแบบนี้แล้วทีนี้ค่ะทางบอสนกพงศกรแสนปากดีเนาะได้มีการ คอมเมนต์ใต้ข้อความค่ะบอกว่าตามถึงบ้านกันแม่อยากเห็นหน้าว้าพี่น้องคะแล้วทีนี้แฟนคลับพากัน ดูพากันใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้มากเพราะว่าอยากจะเห็นเนาะว่าอะไรมันมีเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่ายายอันนี้ที่บอกว่ามาทำให้ทางบอสนกเขาเสียหายนั่นเองค่ะอยากเจอค่ะอยากเห็นหน้า แล้วแฟนคลับค่ะบอกว่าใช่ค่ะอยากเห็นเหมือนกันสงสัยจะขาดยา ไปเลยค่ะลูกบอสนก บั่นทอนจิตใจลูกนานแล้ว โอ้โห ตามแน่อยากเห็นอีหนาคนมโน จัดไปค่ะลูก เยอะมาก บางคนนะคะ แฟนคลับบอกว่า นี่แหละถ้าเขาเอาจริงแค่ขอโทษเป็นเคสตัวอย่าง อย่างจาก 800 เป็น 8 ล้านจ้ะ แล้วคนที่ทางเฟซบัวตูมบัวบานเนาะมาคอมเมนต์บอกว่าขอโทษค่ะที่เข้าใจผิดประมาณเนี้ย แต่ก็แบบขอโทษไปแล้ว แต่ก็ยังทำเหมือนเดิมกับเรื่องราวนี้ อันนี้ก็งงนะคะ แฟนคลับบอกจัดเต็มไปเลยค่ะบอสฟ้องให้เป็นเคสตัวอย่างสำหรับเสียงวิหคเลยค่ะบอส เพราะว่าตอนนี้คือทุกอย่างคือรวบรวมหลักฐานครบจบพี่น้องเอ้ยเหลือแต่สีฟ้อง แต่หันบอสบ่ฟ้องเพราะว่าเสียเวลา เพราะว่าเหมือนเคสซอแอนเนาะซอแอนในการออกมาแบบฟ้องกลับเลย สุดท้ายกะออกมาขอโทษ ออกมาขอร้องขอโทษขออภัยอะไรกันชี้แจงให้แฟนคลับได้เห็นกัน พี่น้องนี่แหละทำจริงเลยค่ะสำหรับทางบอสนกว่ามีหลากหลายคนอย่างมากที่ยังแบบยังคิดแบบนี้อยู่ยังเหมือนกับว่าทางบอสเป็นของตัวเองหรอถึงยังไงอย่างนี้ แฟนคลับคนอื่นได้เห็นก็แบบแฟนคลับบางคนนี่เขาไม่ทันโซเชียลพี่น้องคะมันจะมีอยู่สำหรับบางคนที่ยังไม่ทันโซเชียลเพิ่นเห็นอย่างเสียเพิ่นก็หลงเชื่อไปนำคิดว่าบอสเป็นคนอย่างนั้นอย่างเงี้ยเสียหายอย่างมาก คือจังว่าแหละ เพิ่นน่ะบอสน่ะ เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลของประชาชน ทุกคนรู้หมดว่าอ๋อคนนี้เหรอบอสนกแห่งเสียงวิหคผู้ประธานเสียงวิหคอย่างเงี้ยเขาหูเบิดพี่น้องขาโอ้ยประสาทกินแล้วละย่ายยานนุจะการยึดขาดเลยค่ะสร้างความเสียหายให้บอสนกเด้อแบบนี้แล้วเป็นโรคบ้าโรคอิคิชา ใจดีสงสาร ใจดีสงสารเสียเวลาให้กับคนเหล่านี้ ไม่มีผลประโยชน์หรอกค่ะย่านุที่เสียหายคือเรานะคะ ฟ้องหน่อยก็ดีนะคะ เอาเป็นเคสตัวอย่างสักหน่อยค่ะย่านุถ้าไม่ฟ้องหรือไม่ทำอะไรเลย จะมีมาแบบนี้เรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น เสียหายคือเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่คนมาด่ามาสาบแซงเฮ้าอ่ะฟ้องค่ะย่านุเสียเวลานิดหน่อยนะคะย่านุในการฟ้องเยอะพี่น้องคะคือจังว่าแหละทางยานูก็คือทางบอร์ดทางยาคือว่า ผมน่ะ ฟ้อง ผมฟ้องแน่นอน อยู่ที่ว่าผมจะฟ้องหรือไม่ ผมควรเอาเวลาฟ้องนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมต้องไปขึ้นศาลต้องไปเสียเงินจ้างทนายอย่างเสียหลากหลาย แต่ว่าแฟนคลับก็ลุ้นกันแหละค่ะพี่น้องเนาะอยากให้บอสตรงได้ฟ้องสักครั้งหนึ่งเสียเวลาสักอึดหนึ่งในการลุกขึ้นมาฟ้อง ลุกขึ้นมาพูดในครั้งนี้ เพราะว่าอาจจะมีแบบว่าอะฟ้องเคสนี้ไปแล้ว เคสอื่นๆตามหลังอาจจะไม่กล้าทำก็ได้ เพราะว่าเพิ่นยานเพิ่นฟ้องยานเพิ่นเอาเงินนำอันนี้ก็คือมันจะมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียเนาะในการฟ้องเนาะดีก็คือดีในการที่ว่าไอ้คนที่ว่าพูดอย่างนี้ให้เขาหยุด ส่วนดี ส่วนไม่ดีก็คืออาจจะเสียเวลาบ้าง เสียเงินบ้าง คนเอาเวลาในการฟ้องเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอันนี้อาจจะแบบอาจจะเสียเวลาในการเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องก็ลองให้ทางบอสค่ะ พิจารณาดูเนาะว่าจะเป็นยังไงแฟนคลับทุกคนค่ะ สนับสนุนให้บอสฟ้องนะคะ เป็นเคสตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะให้เพื่อนได้เห็นกันได้หูกันว่าบอสก็เอาจริง ไม่ใช่แค่ปล่อยปละละเลย บางครั้งบอสอาจจะไปถึงหน้าบ้านคุณก็ได้นะคะคุณขาเพราะว่าโลกทุกวันนี้ค่ะเขาตามรู้เห็นหมดในการเล่นสื่อในการเล่นสื่อกันในโซเชียลเนาะเขารู้หมดว่าคุณอยู่บ้านไหน เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางพวกพรบยังก็ตามแต่เนาะพรบพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาสามารถฮู้เบิดว่าเจ้าสมัครเฟซอ๋อใช้เบอร์อันนี้อยู่ที่อยู่นี้ที่อยู่นี้เขาฮู้เบิดถ้าเขาสิเฮ็ดถ้าเขาสิตามนะจ๊ะยายจ๋าเนาะจึงได้การนี่แหละ ก็เห็นใจทั้งบอสพี่น้องค่ะก็ขอให้แบบว่าเรื่องนี้ขอให้จบซะ มีขึ้นมาทุกวันนะคะ คือจังบอสเนี่ยจักงานจักการกับปวดหัวแล้ว ยังมาเจอคนแบบนี้แฮงปวดหัวเก่าพี่เราอ่ะไม่ใช่ F เราแบบไม่ใช่เป็นบอสนะเราเป็นเพียงแค่ FC น่ะ เจอเรื่องแบบเนี้ยยังแบบป้าดลูกโตนเพิ่นพี่น้องค่ะลูกโตนที่เพิ่นแบบว่า เหตุงานอะไรเมื่อยกูยังมาเจอเรื่องราวสิอยู่เนาะ เงืดบ่พี่น้องแต่ละมือแต่ละเวียนโอ้นี่แหละ ก็อย่าลืมนะคะ ไปกดรายงานกันเลยค่ะสำหรับเฟซนี้นะคะบอสดูชี้แจงเลยว่าไปกดรายงานให้ผมหน่อยครับ สำหรับเป็นทาง Facebook นะคะ บัวตูมบัวบานเขียนกับบ่ถึงพี่น้องเงืดบอกนี่แหละสำหรับมีพี่น้องคะก็มีข้ามด้วยที่นี่ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องนั้นด้วยจ้าสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ